กล้วยตำนี่ดิ ตำขนมจีนอีกแล้ว ซั่ว <laughs> ตำซั่ว ตำซั่วแซ่บๆ ตำซั่ว ใส่ถั่วลงไป โอ้ยวันนี้มีมะกอก
กระเป๋าน้ำตาลทั้งสองอันเลย <laughs> ไม่รู้อันไหนน้ำตาลไหน
นี่แหละกระเป๋า
เปิดดูเมื่อกี้อ้าวอันนี้ไม่ใช่เป็นพาสปอร์ต <laughs> โอ้ย
แซ่บ กินให้สมใจอยากเลย
อยากมาหลายวันละ
ลายไหลอ่ะ โอ้
นี่แหละ นี่แหละเคล็ดลับ
เคล็ดลับความอร่อยสิ เอ๊ะใส่ปูด้วย
โอ้ย
ใส่มะกอกลงไป
โอ้ใส่ถั่ว
ใส่ตีนแก้เผ็ด
เอาบอก
บอ ปวด อะไรยาย เส้นไก่
เป็นไร
นี่ตำซั่ว ดอกจับค่ะ เอาละค่ะ โอนอย่างเดียว อ้วนอ้วน
นี่ค่ะ ขอพักเบรกส้มตำนะคะ กินไข่ทอง
จำไหมว่าอาจารย์น่ะ
ไข่ทอง พอไหมเนี่ยจานอะ
พอ แซ่บๆ ยั่วๆ จ้า
โอ้โห แซ่บ
แซ่บคักแบบนี้เลย สมใจอยาก เอามา มา นี่คนอยากเนี่ยอยู่นี่